สวัสดีครับเพื่อนๆ ก็หลังจากที่เราไปซื้อน้ำมันเครื่องมาแล้วใช่ไหมครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาทำการ ถ่ายน้ำมันเครื่องกันนะครับ ก็น้ำมันเครื่องที่ผมเลือกใช้นะครับ เป็นของ Honda นะครับ ที่เราไปซื้อมาเมื่อวานนะ ก็มาถ่ายอีกวันหนึ่งนะครับ ตัวนี้จะเป็น ตัวสังเคราะห์แท้นะครับ เพื่อนๆ มัน เป็น 10W30 นะครับ ที่ผมเลือกมาใช้ของ Honda นะครับ เขาไม่ได้สปอนเซอร์ผมนะ ผมแค่เห็นว่ามันใช้ดีนะครับ ผมเลยอยากบอกต่อนะครับเพื่อน แล้วก็มีน้ำมันเกียร์นะครับ อีกหนึ่งตัวนะครับ จากทาง Honda นะครับ ผมก็จะใช้เป็นของ Honda ทั้งหมดนะครับ เพื่อนๆตัวนี้เป็นเกรดสังเคราะห์นะครับ 100% นะครับสำหรับรถเกียร์ออโตเมติกอย่างของผมนะครับ ก็ ประโยชน์ของมันนะครับ ช่วยลดการสึกหรอนะเพื่อนๆนะ ครับ ช่วยประหยัดน้ำมันนะครับ ในส่วนหนึ่งนะเพื่อนๆ ไม่ใช่ว่าใส่แล้วจะประหยัดน้ำมันนะครับ ในส่วนหนึ่งนะครับ ลดการสึกหรอของเครื่องยนต์นะครับ ได้ดีนะครับ ผมตัวนี้นะครับของ Honda นะครับ เพื่อนๆ ก็ เหมาะสำหรับนะครับรถออโตเมติกเท่านั้นนะครับ เป็นตัวนี้นะครับ pcx นะครับ ใช้แค่ 0.8 นะครับ ไม่ถึง 1 ลิตรนะเพื่อนๆนะ อันนี้คือน้ำมันเครื่องนะครับ แล้วก็ น้ำมัน เดี๋ยวผมจะบอกข้อควรระวังนิดนึง คือเขาบอกว่าไม่ควรสัมผัส นะครับ ผิวหนังเป็นเวลานานนะเพื่อนๆนะ แล้วก็ควรเก็บให้พ้นมือเด็กนะครับ แล้วก็ เก็บ ให้พ้นจาก ไฟนะครับ ให้พ้นจากไฟอ่ะเพื่อนๆ ให้เก็บให้พ้นจากความร้อนและเปลวไฟนะเพื่อนๆนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็เป็น เกียร์ oil automatic นะครับ เป็นของน้ำมันเครื่องนะครับ ตัวนี้ใช้แค่ 120 มิลลิลิตรนะครับ ข้อควรระวังเหมือน ตัวเดียวกับน้ำมันเครื่องนะครับ ข้อควรระวังนะครับ ก็เก็บให้พ้นจากมือเด็กนะครับ เก็บให้พ้นจากเปลวไฟและความร้อนนะครับ เพื่อนๆ ห้ามโดนผิวหนังเป็นเวลานานนะครับ ก็ อุปกรณ์ที่ต้องใช้นะครับ มีน้ำมันเครื่อง น้ำมันเฟืองท้ายนะเพื่อนๆนะ แล้วก็ กรวยนะครับ ประแจนะครับ อันนี้เป็นประแจแหวนนะครับ เขาเรียกประแจแหวนนะครับ ประแจแหวนทั้งสองด้านนะครับ แล้วก็ ครีม นะครับ แล้วก็ ตัวนี้เป็นประแจตัว L นะครับ เป็นเบอร์ 10 นั้นเพื่อนนะ เดี๋ยวอันนี้ผมจะเอามาถอด บังความร้อนนะครับ แล้วก็เป็นตัวนี้นะครับ เป็นถาด ใส่น้ำมันเครื่องเก่านะครับ ก็เดี๋ยวมาดูวิธีการถ่ายน้ำมันเครื่องกันเลยดีกว่านะครับ เพื่อนๆ แล้วของผมจะมีประแจอีกตัวหนึ่งนะ เดี๋ยวผมหยิบให้ดู จะเป็นตัวนี้นะครับ เป็น ตัวนี้เป็นบล็อกเบอร์ 10 นะครับ อันนี้เขาเรียกบล็อกนะครับ บล็อกนะครับ บล็อก อันนี้เป็นเบอร์ 12 นะเพื่อนๆนะ อันนี้เขาเรียกบล็อกนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูวิธีการถ่ายน้ำมันเครื่องเก่าออกกันเลยดีกว่าครับ ไปครับ ก่อนอื่นนะครับเพื่อนนะเราก็เอาถาดนะครับ มาลองไว้ตรงนี้ตัวนี้น็อตตัวนี้ที่ผมชี้คือตัวถ่ายออกนะครับตัวนี้เป็นน้ำมันเฟืองท้ายนั้นเพื่อนนะก็เดี๋ยวเราเอาเบอร์ ประแจแหวนนะครับทั้งสองด้านนะครับมาไขไว้ก่อนนะ วิธีไขนะครับ ทวนไขออกทวนเข็มนาฬิกานั้นเพื่อนนะ ก็คือยกขึ้นนะครับตัวนี้นะครับ ยกขึ้น ลองมาลองไว้ก่อนมีผ้าด้วยก็ดีนะเพื่อนนะ โอ้ดำปีเลยของผม ผมจะถ่ายน้ำมันเฟืองท้ายน้ำมันเกียร์นะครับ ทุกๆเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง หนึ่งรอบยังไม่ถ่ายนะครับเปลี่ยนน้ำมันเครื่องรอบที่2ก็ถ่ายออกไว้เลยนะเพื่อนนะเนี่ยถือว่าดำแล้วก็เดี๋ยวเตรียมผ้าสักอันหนึ่งนะเพื่อนๆนะ ไว้เช็ดทำความสะอาดน็อตนะครับ ปกติแล้วผมจะบอก แหวนตัวนี้นะเพื่อนถ้ามันแบนมันบี้ก็เปลี่ยนนะครับตัวนี้เป็นแหวนทองแดงนะครับกันน้ำมันรั่วซึมนะ เอาออกให้หมดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรา น็อตตัวนี้นะครับ เบอร์12นะเบอร์12แหวนข้างเบอร์12นะครับ ก็ เหมือนเดิมครับทวนเข็มนาฬิกานะครับ เดี๋ยวเราจะต้อง เอาไว้ ใส่น้ำมันเฟืองท้ายนะเพื่อนนะตัวนี้ นะครับ ใส่กลับเข้าไปนะ ถ่ายแล้วต้องใส่กลับนะครับไม่ใส่กลับเดี๋ยวรถพังนะ ขอเป็นตัวนี้น่าจะไม่ถึง ตัวนี้ก็ได้ นะครับ แน่นมาก นะครับก็เดี๋ยวเราไปเจอกันตอนใส่น้ำมันเครื่องนะครับผม ใส่น้ำมันเฟืองท้ายนั้นเพื่อนนะ ก็หลังจากเอาตัวนี้ออกหมดแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราใส่น็อต กลับเข้าไปนั้นเพื่อน เสร็จปั๊บไข ตามเข็มนาฬิกานะครับอันนี้นะครับเบอร์12ตามเข็มนาฬิกาไม่ต้องไขแน่นมากนะครับเดี๋ยวจะขาด เอาแค่ตึงๆมือก็พอนะครับอย่างนี้นะครับโอเคนะครับก็เดี๋ยวเราค่อยมาใส่ตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราไปถ่ายน้ำมันเครื่องก่อนนะโอเคนะครับ ถ่ายน้ำมันเครื่องครับน็อตน้ำมันจะอยู่อย่างนี้เดี๋ยวเราตั้งขาตั้งคู่นะ พอเราตั้งกับตั้งคู่นะครับให้เรามาถอดตัวนี้นะ เพราะผมไม่ได้ต่อ ไอตัว นี้ครับถอดออกนะครับวางความร้อนนะครับเพราะว่ากลวยของเราตัวนี้มันสั้นนะครับปกติมีสายยางสวมอีกทีก็ได้นะครับเพื่อที่จะไว้แบบนี้นะแต่เนี้ยผมไม่มี ผมก็เลยต้องไขออกนะครับ แล้วก็ใช้ ครีมด้วยนะครับเพื่อบิดตัวนี้ นี่ครับบิดตัวนี้นะ เดี๋ยว ผมไม่ถนัด บิดตัวนี้นะเพื่อน บิดมันออกมาไว้ก่อนนะครับก็เดี๋ยวเรามาถ่ายน้ำมันเครื่องกันนะครับ น้ำมันเครื่องเราใช้ ประแจบล็อกนะครับ เบอร์12นะครับ ไขออกเหมือนเดิมนะครับทวนเข็มนาฬิกานั้นเพื่อน นี่นะครับ แล้วก็ใช้มือนะ แล้วก็ไปเอาถาดน้ำมันเครื่องมาลองนะครับ แบบนี้ มีอะไรละ จะบอกว่า ตั้งขาตั้งเดี่ยวก็ได้นะเพื่อนนะมันจะถนัดกว่า นะครับ ผมเอารถลง นี่ นะครับ น็อตมันอยู่ตรงนี้นะเพื่อนนะนี่นะนี่นะน็อตน้ำมันเครื่องนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเอา น้ำมันเครื่องออกกันนะครับ นี่น้ำมันเครื่องโหน้ำมันเครื่องผมไม่มีเลยอ่ะเพื่อนทุกคนดูดิเนี่ยมันปล่อยไว้นานนะครับ แล้วเดี๋ยวมันจะพังนะ โหถ้าไม่มีสักหยดโอ้โหมีอยู่นะ แต่มีน้อยมาก ตั้งรถตรงนะเพื่อน เพื่อนเห็นไหม นี่น้ำมันเครื่องออกมาแล้ว นี่นะครับ นี่นะ โหน้ำมันเครื่องน้อยมากนะครับ น้ำมันเครื่องแบบนี้ทำให้รถพังนะครับ เดี๋ยวมันจะพังนะเพื่อน มันถ่ายสัก ถ้ารถใหม่นะครับมันจะมีระยะบอกเนาะทุกๆ 4,000 โลนะครับเขาก็จะให้เราไปถ่ายเที่ยวหนึ่งนะครับของมอเตอร์ไซค์นะอย่างผมรถมันหมดประกันแล้วนะครับรถมันเก่าแล้วนะก็ถ่ายสัก เดือนละครั้ง นะครับ แนะนำว่าเดือนละครั้งนะครับรถเราจะได้ไม่พังนะครับอย่างของผมตอนนี้ผมทิ้งมาเกือบ3 เดือนนะโอ้น้ำมันเครื่องแทบไม่มีนะเพื่อนนะ โอเคครับก็เดี๋ยวตอนนี้น้ำมันเครื่องมันออกหมดละ แล้วก็จะแนะนำอีกทีครับน็อตตัวนี้นะเพื่อนนะน็อตตัวเนี้ยมันมีแหวนที่แปะถ้ามันบานแบบเนี้ย สมควรเปลี่ยนนะครับสมควรเปลี่ยนนะก็เปลี่ยนไปเลยนะแต่นี้ผมไม่ได้ซื้อนะครับก็เดี๋ยว ค่อยเปลี่ยนรอบหน้าก็ได้นะเพื่อนก็เดี๋ยวมา ดูตอนเราใส่น้ำมันเครื่องกันอีกทีนะครับ ก็ลองมาใส่น้ำมันเครื่องกันอีกทีนะเพื่อนนะ ก่อนที่จะใส่น้ำมันเครื่องนะครับ เปิดฝามาเลยนะ นี่นะครับกลวยนะเพื่อนนะอันนี้คือกลวย นี่ครับเราปั่นเขาขึ้นมาเลย นะครับแล้ววางแบบนี้ อย่างผมมันแคบไปหน่อยนะเพื่อนนะ ก็เดี๋ยวผมจะกดอีกทีนะครับอันนี้ก้านน้ำมันเครื่องนะครับ วิธีดูน้ำมันเครื่องนะครับ ก้านตัวนี้นะครับเพื่อนๆมันจะมีขีดตรงนี้นะแล้วก็ขีดขีดตลอดนะครับให้มันแตะที่ขีดนะเพื่อนนะขีดไหนก็ได้นะครับนั่นคือน้ำมันเครื่องเรายังมีอยู่นะครับอย่าให้มันลดเกินขีดนะเพื่อนๆนะหรือแตะมาแล้วไม่ติดนะรถเราจะพังนะครับ เสร็จปั๊บเราเจาะ วางกลวยให้ตรงนะเพื่อน แล้วเทมันลงไป ตัวนี้ครับ เราคอยดูด้วยนะ ว่ามันไหลมันหยดออกหรือเปล่านะครับ ของผม หมดแล้วนะครับเพื่อนๆน้ำมันเครื่อง กรอกให้หมด นะครับ อ่ะ หมดแล้ว หมดแล้วนะฮะ ถ้าเรากลัวมันหยดเราเอาไว้แบบนี้ก่อนนะโอเคนะครับ แล้วก็เช็ดทำความสะอาดก้านวัดนะเพื่อน แล้วเราก็เสียบเขาลงไปหมุน ยกรถตรงๆนะครับ แล้วก็หมุนก้านวัดออกมา นี่น้ำมันเครื่องผมนะครับตอนนี้ มีแตกขีดแล้วนะนี่นะ นี่นะครับถึงขีดนะครับตอนแรกแทบไม่มีนะเพื่อนแล้วเราก็หมุนฝาเขาปิดไปนะครับ เอาครีมบีบให้แน่นอีกทีนึง นี่นะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปใส่น้ำมันเฟืองท้ายใส่น้ำมันเฟืองท้ายกันต่อนะเพื่อน ก็มาใส่น้ำมันเฟืองท้ายกันต่อนะครับ ก็ ก่อนที่เราจะใส่นะ เปิดฝามามันจะซีลมานะครับของ Honda นะ แล้วเราก็มี แกะตัวนี้ออกมานะครับฝาปิด เจาะเขาลงไป ทำให้มันเรียบนะครับสำหรับคนที่ใช้รถแล้ว ถ่ายเองนะเพื่อน น็อตที่ผมบอกนะครับ เอาออกมานะครับแล้วเราก็เสียบเข้าไปตรงนี้นะ บีบเข้าไป อย่างผมจะยกรถนิดนึงนะเพื่อน เอียงไปฝั่งนู้นนะครับ แบบนี้ แล้วก็บีบเข้าไปทีละหน่อยละหน่อยละหน่อยนะครับ แบบนี้นะครับ ค่อยๆนะเพื่อนเนี่ยอย่างผมอะบีบเร็วไปหน่อยป่ะมันหยด นี่ฮะ หมดแล้วนะ แล้วเราก็ไขน็อตเข้าไปนะครับ ไขน็อตกลับเข้าไปเหมือนเดิม นี่นะครับ ไขน็อตกลับเข้าไป เหมือนเดิมเลย เหมือนตอนเราถอดออกมาเลย เหมือนเดิมครับไขแค่ตึงๆเลย โอเค ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับการถ่ายน้ำมันเครื่องเฟืองท้ายของรถ automatic นะครับผมในแต่ละรุ่นละค่ายนะครับก็เดี๋ยวเรามาสรุปกันอีกทีนะเพื่อนนะ